สวัสดีค่ะพบกับมลอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดมาเขียวเต็มจอเลยกับภาพมะระขี้นกซึ่งเป็นผักเป็นพืชที่ขึ้นตามริมรั้วหรือพืชที่อยู่ข้างทางนะคะ หลายๆคนอาจจะมองไม่มีคุณค่านี่ผลเล็กนะคะ แต่มลบอกเลยว่าวันนี้กับการแนะนำ3สูตรดีๆ เพื่อลดไขมันความดันเบาหวานให้ได้ภายใน1ชั่วโมงค่ะ แถมมีสูตรดีๆจากมะระขี้นกเพื่อเพิ่มสมรรถนะบำรุงร่างกาย น้องชายให้สู้ไม่อู้งานค่ะ นี่นะคะ วันนี้มลก็จะเก็บนี่ผลประมาณนี้เลยนะคะ ผล และใบค่ะเก็บผลเก็บใบนะคะ แล้วก็ใช้ผลแก่ซึ่งมลบอกเลยว่าผลแก่ ใช้เป็นสูตรบำรุงร่างกายดีมากค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำแล้วก็วิธีการแนะนำการใช้การทานกับมลดูนะคะมลอยากจะให้ฟังกันให้จบนะคะ เพราะว่า3สูตรนี้ดีต่อสุขภาพจริงๆ เพียงแค่ใช้มะระขี้นก ผักริมรั้วที่หลายๆคนมองว่ามันไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวมลขอเก็บสมุนไพรเพื่อนำไปใช้แล้วก็แนะนำวิธีการกินการทานสำหรับหลายๆคนที่มองหาสมุนไพรทางเลือกกันค่ะ และมลก็เตรียมวัตถุดิบสำหรับการแนะนำ3สูตรดีๆวันนี้นะคะ ส่วนแรกที่เราจะใช้เลยคือส่วนใบค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองและไม่รู้เลยว่าใบของมะระขี้นกสามารถช่วยลดความดันเบาหวานและไขมันได้ดีเยี่ยม แถมนะมลบอกเลยว่าทำกินทำทานไม่ได้ยากเลยสำหรับสูตรแรกค่ะ และสูตรที่2เราก็จะใช้ผลมะระนะคะ ผลที่เป็นสีเขียวผลอ่อน ซึ่งมีสรรพคุณทางยาดีมาก และสูตรที่3สำหรับวันนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเด็ดมากสำหรับท่านชายที่กำลังมองหาทางเลือกของสมุนไพรเพื่อช่วยฟื้นฟูอย่างที่มลบอกบำรุงกำลังบำรุงสมรรถนะน้องชายค่ะ ก็เข้าขั้นตอนวิธีการทำสูตรแรกเลยนะคะ ใช้ใบมะระที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เก็บใบสด หรือถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆก็สามารถนำไปตากแห้งได้นะคะ ใช้ปริมาณต่อมื้อนะคะ มลเน้นว่าต่อมื้อ 5-10 ใบ อันนี้ใบของมลจะดูใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีความงามความเขียว มะระที่ออกใหม่ๆเนี่ยใบจะใหญ่นิดนึงนี่ใบอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำร้อนนะคะ ปริมาณต่อมื้อก็ไม่ได้เยอะนะคะ เราก็จะเติมแค่ท่วมใบมะระ แล้วเราก็จะทิ้งไว้เนี่ยค่ะ แค่ใส่ใบมะระลงไปและใส่น้ำให้ท่วมแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปแช่ทิ้งไว้ให้อุ่นค่ะ เพื่อให้สรรพคุณที่ดีทางยาของใบมะระนี่ออกมาข้างนอกนะคะ เหมือนการทำชาทั่วๆไปเลย และเราก็จะพักทิ้งไว้ให้อุ่นๆนะคะ แล้วถึงจะนำมาทานค่ะ ทำแบบนี้แล้วทานทุกมื้ออาหารหลังทานอาหารประมาณ 5-10 นาทีค่ะ แล้วเราก็จะทานน้ำชาใบมะระนี้นะคะ เพื่อลดความดันไขมันในเลือด แล้วก็ลดเบาหวานค่ะ ตัวนี้สรรพคุณทางยาเขาจะช่วยทำให้ไขมันความดันของเราลดลงได้ใน1ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวมลก็จะพักทิ้งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทานให้ดูนะคะ กับสูตรที่2วันนี้ที่ใช้ลดความดันไขมันเบาหวานเช่นกันค่ะ แต่เราจะใช้ส่วนที่เป็นผลนะคะ เพราะบางบ้านก็หาใบสดไม่ได้จริงๆ แต่สามารถหาซื้อผลแบบนี้ได้ตามท้องตลาดค่ะ เราสามารถที่จะทานสดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วสามารถที่จะทานได้เลย ซึ่งถ้ามนแนะนำหลายๆคนควรจะใช้ผลที่มีความอ่อนกว่านี้นิดนึง เพื่อที่จะได้ทานง่ายนะคะสำหรับคนที่ทานแรกๆ หรือสำหรับหลายๆคนที่ไม่ชอบรสขมของผัก หรือรสขมของมะระนะคะ ถ้าผลโตๆนิดนึงนะคะ ข้างในผลก็จะมีความแก่แบบนี้เนาะ จะทำให้ทานยากไปอีกค่ะสำหรับหลายๆคนที่ไม่ชอบจริงๆ ก็แนะนำให้เอาเมล็ดสีส้มๆแดงๆนี้ออกทิ้งไปแล้วทานเฉพาะส่วนข้างนอกที่เป็นสีเขียวนะคะ ก็จะทำให้สามารถทานง่ายขึ้น แต่ถ้าจะให้ทานง่ายๆเลยจริงๆ แนะนำให้ใช้เป็นผลอ่อนแบบนี้ค่ะ เราจะสามารถทานได้ทั้งผลเลย
วิธีการกินอย่างที่มนบอกถ้าใครจะกินสดๆก็ล้างให้สะอาดค่ะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็ดส่วนนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็เหลือเฉพาะส่วนที่เป็นผล ซึ่งถ้ามนผ่าให้ดูเนี่ยในนี้เม็ดก็จะมีความอ่อน ซึ่งนี่นะคะ นี่ เวลาที่กินเข้าไปเม็ดจะประมาณนี้เลยนะคะ เวลาที่กินเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันกินง่าย แล้วก็เคี้ยวเลยค่ะ ความขมไม่ได้ขมปี๊ดนะคะ แต่มันจะทำให้นี่ เวลาที่กินไปแล้ว มันบอกเลยว่ามันบอกถึงความขมแหละ แต่ถ้า
ตัวเนี้ย
ทานแค่วันละระหว่างมื้อนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ววันละ 3-5 ผล จะช่วยลดความดันไขมันและเบาหวานได้ในช่วง1ถ้าใครที่มีความดันสูงขึ้นแบบผิดปกติ
ชั่วโมง
ใช้หาตัวนี้ลองมาทานดูค่ะ ช่วยทำให้ความดันลดลงได้ และถ้าใครที่มีความสูงค่าน้ำตาลสูงๆนะคะ ลองหามาทานกันดูค่ะ สูตรนี้เยี่ยมไม่ต้องทำอะไรแค่เคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนค่ะ แล้วก็มาถึงสูตรสุดท้ายของวันนี้นะคะ เราจะใช้เมล็ดของมะระขี้นกนี้นะคะ จะมองเห็นว่าเม็ดมีความนี้นะคะ สีส้มแป๊ดอย่างนี้มนแนะนำให้ใช้เม็ดแก่แบบนี้ละค่ะ แกะออกมานะคะ โดยที่เราจะได้จากผลที่มีสีเหลืองนี่ เราก็จะแกะเอาเมล็ดแบบนี้ออกมานะคะ ล้างทำความสะอาด เราก็จะใช้เม็ดแบบนี้นะคะ ไปล้างนี่ เอาไปล้างน้ำให้เยื่อพวกนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดค่ะ หลังจากตากแดดแห้งแล้วนะคะ ประมาณ 1-2 แดดก็แห้งแล้ว เราก็จะใช้เมล็ดแบบนี้ 5-10 เมล็ดต่อมื้อ ใส่ลงไปในแก้วแบบนี้ค่ะ เหมือนกันเลยวิธีการทำก็เหมือนทำใบ ใส่ลงไปในแก้วค่ะ แล้วกดน้ำร้อน แช่ไว้จนกระทั่งนี่นะคะ เม็ดตัวเนี้ยหรือน้ำมีความเย็นค่ะ ดื่ม หลังมื้ออาหารเหมือนกันเลย ตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างสมรรถนะช่วยบำรุงกำลังเพื่อให้น้องชายกลับมามีประสิทธิภาพที่ดี สู้ไม่อู้งาน ไม่ถอย ไม่ล่มกลางคัน มันเป็นสูตรดีๆที่มนบอกเลยว่าควรจะไปทำกินทำทานด้วยมะระ
และเมื่อแนะนำไปครบทั้ง3สูตรแล้วค่ะน้ำชาใบมะระของเราก็อุ่นได้ที่พอดีนะคะ และเดี๋ยวมนจะทานให้เพื่อนๆดูและแนะนำว่ารสชาติของสมุนไพรที่เราทำกินทำทานเผื่อหลายๆคนมองแล้วอีไม่อยากทานขมนะคะ ลองมาดูกันค่ะ
มนบอกเลยว่ารสชาติเนี่ย ไม่ได้ขมปี๊ดอย่างที่คิด เวลาที่เราทานใบมะระเวลาที่มันผสมน้ำด้วยความขมของเขานะคะ จะช่วยทำให้น้ำลายของเรามีความหวาน ซึ่งการทานไปเนี่ยมันไม่ได้ขมจนน่าเกลียดหรือไม่สามารถทานได้อะค่ะ ยิ่งถ้าเราทานในช่วงอุ่นนะคะ มนคิดว่ามันจะทานง่ายกว่าช่วงที่เย็น ลองหามาทำกินทำทานดูค่ะกับ3สูตรสมุนไพรที่หาได้จากแค่ใบมะระและผลมะระค่ะมนอยากแนะนำให้หลายๆคนลองไปหามาทำกินทำทานดูนะคะ เพราะมันมีประโยชน์กับร่างกายและบรรเทาโรคไขมันความดันเบาหวานได้จริงๆค่ะ แถมเมล็ดนะคะยังช่วยเพิ่มสมรรถนะบำรุงกำลังท่านชายแบบที่หลายๆคนไม่คาดคิดเลยค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ และก็มีสาระและหลายๆคนที่กำลังมองหาทางเรื่องของสมุนไพรเพื่อใช้ในการรักษาโรคค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาด